อร่อยสุขภาพดีแบบฉบับคุณแม่ชาวญี่ปุ่นกับโอโตยะ
สวัสดีครับ วันนี้เอกกี้ก็พาคุณผู้ชมเนี่ยนะฮะมาฉลอง สิบ ปีนะฮะกับสุดยอดเมนูที่ขายดีตลอดกาลเลยของโอโตยะนั่นเองนะครับ ตอนนี้เอกกี้ก็อยู่ที่สาขาน้องใหม่นะครับ The Circle ราชพฤกษ์นั่นเองนะฮะและนี่ที่คุณผู้ชมเห็นนะครับก็คือสุดยอดเมนูขายดีตลอดกาลนะครับแต่ละเมนูนี้เขามีความพิเศษนะคุณผู้ชมครับ อย่างเมนูนี้นะครับคุณผู้ชมครับหมูทงคัตสึนะฮะเขาใช้หมูปลอดสารเคมีนะครับชุบด้วยเกล็ดขนมปังสดนะฮะนำเข้าจากญี่ปุ่นนะครับ ส่วนเมนูนี้นะครับคุณผู้ชมปลาชิมะฮอกเกะหมักซอสย่างถ่านครับ ปลาฮอกเกะเนี่ยมาจากทะเลแบริ่งเลยนะฮะ แล้วก็ปรุงในแบบยูอันยากินะครับ โดยการนำปลามาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆเนี่ยนะฮะ แล้วก็หมักด้วยซอสโชยุมิรินนะฮะ แล้วก็สาเกนั่นเองนำมาย่างในเตาถ่านจนหอมเลยครับคุณผู้ชม สำหรับใครที่อยากจะลิ้มลองนะฮะรสชาติอาหารแบบญี่ปุ่นแท้ๆนะฮะเหมือนกับมีคุณแม่ชาวญี่ปุ่นเนี่ยมาทำอาหารญี่ปุ่นให้เราได้ทานกันนะครับ ก็มาที่นี่ได้เลยนะครับโอโตยะสาขาเดอะเซอร์เคิลราชพฤกษ์นะครับสาขาน้องใหม่เลยนะฮะ
อร่อยสุขภาพดีกินฟรีกับโอโตยะ เพียงร่วมสนุกตอบคำถามประจำสัปดาห์ แล้วส่งคำตอบมาที่แฟนเพจปากว่ามือถึง ลุ้นรับโอโตยะ voucher มูลค่า สี่ร้อย บาท ห้า รางวัลต่อสัปดาห์